หอมเหมือนดอกพุดบ้านเราเลย แม่ปูจะซื้อหนึ่งนะ เอาอีกดอกหนึ่งจ้ะ อันนี้ไปไว้ในห้องน้ำ ซื้อของมานี่ก็อย่าไปทางว่าวเลยพี่น้องว่าสิบ่ซื้อหยัง มาเห็นดอกไม้แล้วก็สวย มาเจอถังขยะสีเขียวที่เราชอบอีกต่างหาก แล้วก็แปรง แปรงส้วมพี่น้องจ๋า อ๋อ แม่ปูก็จะมาเอาเอ่อ นี่ต้นไม้สีเขียวของเรานี่ปลูกเอาลงกระถางจ้ะแล้วเข้าไปไว้ในบ้านเนาะ เอาไว้ในห้องน้ำรู้สึกว่าต้นอันนี้เขาจะทนกว่าต้นอื่นๆมาเพิ่นตายหมดอันนี้ ดอกหอมมากเลย เหมือนเหมือนเอ่อ ดอกพุดบ้านเราพี่น้อง หอมขนาดได้นี่จ้ะ จะได้มีอะไรหอมๆในบ้านเนาะแล้วก็ดอกกุหลาบแม่ปูจะไปปลูกหน้าบ้านอันนี้นะ กุหลาบปลูกหน้าบ้าน กุหลาบจ้าแม่ปูสิมาปลูกกุหลาบ นี่ ปลูกไว้หน้าบ้านเลย เนาะมาปลูกกัน ปลูกกุหลาบจ้า สวยๆแล้วจะมาปั่นเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เอาเข้าบ้านแล้วจ้าประธานนี่ ไปอยู่ในบ้านเนาะ นี่เป็นไม้ประดับในบ้าน